ทุกคนเคยเห็นเตา เผาโอ่งไหม ผมพาเข้ามาดู นี่แหละ นี่คือเตาความยาว 80 เมตร นู่น จาก ฝั่งนู้นถึงฝั่งนี้ แล้วข้างในเตาเป็นยังไง มาดูครับ โอ้ เมื่อกี้โอ่งเนี่ย เก็บไปหมดแล้วนะครับเหลือฝั่งข้างหลังผม ตรงนี้ ยังไม่หมด เขากำลังแบบ เอาออกไปหมดเลยครับ ถูกเผาไป2 วัน 3 วัน 2 คืนแล้วนะครับด้วยอุณหภูมิ 800 ถึง 1,000 องศา นี่ โอ้ไงฮะ ยาวมาก ดูวิ่งจาก ข้างหน้ามาข้างหลัง ยาวจริงๆ การนักวิ่งโอลิมปิกครับ แล้วตอนนี้ประมาณสัก 70 องศาร้อนมาก เพราะว่าเพิ่งเผาเสร็จนะครับ นี่ดูสิครับโอ้ยังร้อนจี่อยู่เลย ออกไปดีกว่าครับ อยู่นานไม่ได้เพราะว่าหายใจไม่ออก คนงานก็ต้องพักนะครับ เสร็จจากตรงนี้ต้องพัก นี่คือโรงงานโอ่งเรืองศิลป์3จังหวัดราชบุรีครับ เยอะไหมล่ะฮะ ใบใหญ่มาก อุ้ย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 ไปนะพี่ไป มีใบเล็กเลย ว้าว โอ้ใน โอ้ใบใหญ่มาก ได้ เรียบร้อย หาเสื้ออีกครับ
ฮะ
เออเยี่ยมเลย
เสื้อ
อ๋อเตรียมไว้
ตัดชุบ ใส่โม่เข้าไป ที่เราโม่เพราะว่าทำให้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
รูปทรงค่ะเสร็จรูปทรง
อืม ปัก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 นี่
ใช่
สด เป็นทรงกระบอกเป็นทรงกระบอก
พี่นึกว่าดินมันนิ่มมาก
ไม่ใช่ดินจริงๆค่ะ
ดินแข็งเหรอ
เดี๋ยวโม่พี่หนึ่งนี่ทรงอะไรพี่
องค์ปี๊บครับสององค์เลยครับ
ทรงโอ่งขนาดหนึ่งปี๊บ
ครับ ครับผม
หนึ่งปี๊บนี่เป็นศัพท์เทคนิคในการเรียก
ใช่ครับ
ขนาดของโอ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
มีกี่ปี๊บบ้างครับ
มีแล้วแต่ขนาดครับ
หนึ่งปี๊บ
ถึง 7-8 ปี๊บครับ12 ปี๊บก็มี
ของพี่นี้ขนาด กี่ปี๊บครับ
หนึ่งปี๊บครับหนึ่งปี๊บ
เซียนเลยเซียนหนึ่งปี๊บ
ซึ่งที่หนึ่งปี๊บนี่ถ้าเกิดสองปี๊บดินจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วครับเพราะใหญ่เกินไป
อืม อันนี้พี่ไล่จากข้างล่างมาข้างบนเหรอ
อืม ใช่ครับ
อ๋อ
ตัดขอบให้ละเอียด
เทคนิคทำให้แบบเสมอกันนะพี่ใช้หลักการอะไรในการทำ
อ๋อใช้ปลายนิ้วครับบังคับดิน ให้ละเอียดเลยให้เฉลี่ยดินให้เท่ากันหมดทุกอย่าง
อ๋อ โอ้ โอ้ปลายนิ้วนี่คือกำหนดรูปทรง
ใช่ครับ ใช่ครับปลายนิ้วนี้เฉลี่ยดินให้เท่ากันให้หมด
พี่คิดว่ามันคลาดเคลื่อนเยอะไหมในแต่ละใบที่มันจะไม่เท่ากันเนี่ย
ไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับนิดเดียวครับไม่ถึงเซน
ไม่ถึงเซนด้วย
ใช่ครับ
เป็นพันๆหมื่นๆใบเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วพี่นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
อืม เป็นการตั้งศูนย์ ปากกับความสูงครับ
อ๋อ นี่ไงเทคนิคของเขา
ใช่ครับ
จะมีศูนย์อยู่ อืม
และความอ้วนนี่ก็แล้วแต่ของขนาดของแต่ละโรงด้วยครับ
อืมอันนี้ลงเราก็จะความอ้วน
ใช่ครับชอบอ้วนชอบใช่ครับส่งเป็นทรงครับ
ประมาณนี้ อืม เหมือนตุ่มมากกว่าเรียกว่าตุ่มหรือว่าโอ่ง
ใช่ครับเหมือนกันครับ
อ๋ออันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกันแต่ถ้าเกิดเป็นตุ่มจะไม่ได้ทำการเคลือบครับถ้าเป็นโอ่งก็เดี๋ยวนี้ก็มีน้ำเคลือบเคลือบครับให้เงาให้เกิดความสวยงามขึ้นอีกครับ
อ๋อ ตุ่มไม่ต้องเคลือบ
เป็นตุ่มจะไม่มีการติดลาย
อืมจะเป็นสีแดงๆเลยนะ
ใช่ครับใช่
แสดงว่าตอนเด็กๆพี่ชอบปั้นแน่เลย ชอบเล่นดินน้ำมันดินเหนียวเนาะ
ใช่
อันนี้เสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วครับจะยกขึ้นแล้วครับ
เฮ้ย เอ้า คุยสองสามคำเสร็จแล้ว เนี่ยโกโก้หาเตาเลยนะ
ถ้าสมมติว่าในโรงงานอ่ะจะแบบว่าจะเร็วกว่าตัวโชว์อะ จะใช้เวลาแบบประมาณนาทีครึ่ง
อืม อืม
อืม
แป๊บเดียวเอง
ใช่พี่ลองปั้นไหมคะแป๊บเดียว
โอ้โห ถ้าพี่หนึ่งอะ
ไปด้วยนะคะพี่
ไม่เข้าใกล้มันแล้ว มา
ปั้นเลยอยากจะปั้นให้อ้วนอยากให้ปากกว้างอะไรจับให้นิ่งนะครับ
นี่
ต้องค่อยๆดันนะครับเห็นไหมเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้
ใจเย็นๆใจเย็น
มันเป็นทรงอะไรพี่ อ่า เฮ้ยศิลปะมันไม่มีรูปแบบหรอก
ถ้าเราออกแรงก็ไม่ได้เราไม่ออกแรงก็ไม่ได้เหมือนกัน เบรกไว้ครับเบรกไว้ครับเบรกไว้เบรกไว้ เอาดินไปใหม่ดีกว่า
ๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ระวังจะโดนกล้อง
โอ้โหเป็นไงล่ะครับผมไม่มีฝีมือด้านนี้เลยฮะ <laughs> เขินมากๆเลยผมว่าไปดูมืออาชีพทำให้ดูอีกครั้งว่าทำยังไงเห็นง่ายๆแบบนี้
เรื่องเขาค่อยๆแคะครับ
ยากมากครับ
ง่ายมากเลยพี่
ขั้นตอนแรกพี่จับดินนิ่งๆขั้นตอนต่อมาคือยังไงครับพี่
แทกดินครับ
เปิดหน้าดินค่ะ
ใช่ครับ
เปิดหน้าดิน
เปิดหน้าดินเสร็จแล้วก็จะตัวนี้จะเซ็ตตรงตูดโอ่ง
เปิดหน้าดิน ใช่
อืม
ที่เอามือดันๆเนี่ยคือเซ็ตตรงตูดโอ่ง
ครับ
อ๋อเซตตูดโอ่งก่อน
ใช่ แล้วตอนนี้กำลังจะแบบเหมือนตัว
อ๋อ
เตรียมจะดึงดินขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้จะดึงดินขึ้น
อ่ะ นี่ exclusive มากเลยนะนั่นน่ะ
เออ
ตามติดชีวิตเด็กคือ อันนี้คือแบบว่าดึงดินขึ้นมา
อืม
แล้วก็เริ่มเซ็ตปากแล้ว
ครับ
ค่อยๆเกลี่ยดินไปเรื่อยๆ
อืม ขึ้นมาแล้วขึ้นเป็นรูปแล้วขึ้นเป็นรูปแล้ว
คืออันนี้เขาจะดึงให้ขึ้นเท่ากับตัวไม้ที่เขา
เซตไว้
ชี้ไว้ใช่ตรงนี้จะมีไม้ที่แบบชี้ไว้ตามลำดับ
อ่า อืมถ้าเป็นทรงอื่นก็จะเป็นไม้อย่างอื่น
เหมือนกันครับ
ไม้เดียวกันแต่ความอันนี้วัดความสูงไว้แล้วว่าสเปคนี้สูงเท่านี้
ครับ
อ๋อ ดูหลักการเขาก็ไม่มีอะไรมากนะ
ไม่มีอะไรมากครับ
เอาไม้เสียบดินเลย
ใช่ครับ
เออ อ๋อดูเป็นรูปทรงโอ่งแล้ว
อืม
มาดูวิธีการทำลายโอ่งนะครับของพี่น้อยไม่ใช่พี่น้อยพวงงามนะฮะ พี่น้อยลงโอ่ง143นี่พี่น้อยยากไหมกว่าจะขึ้นหัวได้เนี่ย
อ๋อมันก็แล้วแต่แบบถ้าคนชินมันก็ไม่ง่ายมันก็ไม่ยากนะ
เอางี้พี่น้อยกี่ปีแล้วทำมา
ประมาณใช่ใช่ทำตั้งอายุ10
30
กว่าตอนนี้ก็50จะ60แล้ว
โอ้ย สวยเลยอันนี้มังโอ่งนี้กี่ปี๊บครับขนาดกี่ปี๊บ
นี่7 ปี๊บจ้ะ
7 ปี๊บประมาณ140 ลิตร แหม ดูออกมาทำไมต้องทาสีเขียวแบบทับไปก่อนนะครับ
มันจะได้เสมอกันอะไรอย่างเงี้ยเผาออกมามันสีมันก็
อ๋อ เหมือนเป็นสีรองพื้นไหม
ใช่ใช่
ข้างบนนี้เป็นลายเลยครับ
ลายจีนนะคะ
บนเป็นลายจีนข้างล่างนี่ล่ะเหมือนเมฆเลยไม่ใช่เหรอ
ลายเครือวันค่ะ
เครือวัน
ใช่ใช่ มันไม่ใช่ก้อนเมฆนะ
เอาไม่ใช่เหรอ เหมือนที่อยู่บนหัวหงอคงเลยอ่ะ
<laughs> เออนั่นแหละก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อันนี้มังกรยิ้มหรือว่ามังกร อ้าปาก
เออบางกรก็มันดูอย่างนี้ไม่ได้มันต้องรอเขียนก่อน
อ๋อมีเขียนอีก
เขียนเดี๋ยวเขียนให้ดูเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่ง
มังกรบินอ่ะ
ไม่ใช่สิ
อันนั้นมันช้า
มันมีโอ่งพญานาคนะ
ใช่ฮะ
โอ่งพญานาคอ่ะเคยทำไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่ลองทำดูอ่ะ
ฮะ
โอ่งมังกรมีแล้วนี่โอ่งพญานาค
แค่บอกว่าอยากได้โอ่งลายหน้าตัวเองไหม
เอ้า
จับเอาหน้าซุกเข้าไปอย่างนี้เลย
เสียของหมดไม่หรอก
มันก็ช้าอยู่นะถ้าอย่างเงี้ย
โอ้โห เป็นงานฝีมือแท้จริงเลย
มาครับโอ่งที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะใส่เข้าไปในเตายาว 80 เมตร ยาวยาวเตาเผาโอ่งที่นี่ ดูดิครับขนเข้าไปเนี่ยผมนับดูแล้ว เป็นร้อยร้อยพันพันใบเลยนะครับ ก็ต้องใส่ไปให้หมดให้เต็มนี่เลยไม่งั้นขาดทุนแล้วก็เผาด้วยอุณหภูมิความร้อนตั้งแต่ 800 องศาขึ้นไปเลยนะครับงานนี้บางครั้งก็เป็นพันองศาเหมือนกันพร้อมแล้วก็สุมไฟครับผม ทีนี้นอกจากกระถางโอ่งมังกรแบบธรรมดาที่เราเคยเห็นทั่วๆไปนะครับ แต่ที่นี่มีแบบพิเศษสั่งทำพิเศษด้วยครับ สวยมากๆครับ
โอเคถ้าโบกไม่ค่อย
โอ้โห คุณเบลแบบนี้เขาเหมาะกับการไปใส่น้ำกินไหม
อันนี้อะค่ะตรงนี้ไม่เหมาะกับใส่น้ำกินค่ะแต่จะเอาไปปรับฮวงจุ้ยใส่เป็นน้ำล้นอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าใครเนี่ยต้องการที่จะทำน้ำล้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
บอกเราได้เลยเดี๋ยวเราเจาะแล้วก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วก็ไปถึงบ้านพร้อมใช้งานเลยค่ะ
อืมแบบบอกราคาได้ไหมใบนี้เท่าไหร่
ตอนนี้อะค่ะ
ครับ
9,000 กว่าบาท
ไม่ถึงหมื่น
ใช่ไม่ถึงหมื่น
ถ้าอยากจะถึงหมื่นนู่นใบใหญ่ๆนู่น
ค่ะ ใบใหญ่ๆตรงเนี้ยค่ะนี่
ครับนี่ใบนี้เป็นหมื่นแน่ๆ
อันนี้18,000
18,000
ใช่
โอ้โหส่วนนี้น่าจะ 5-6 หมื่นได้ไหม
ใช่ อันเนี้ยนะโรงงานปล่อยไม่ถึงแสน
เออ
เออ
ครับแล้วก็หลายๆใบด้วยไม่ถึงแสนถ้าไปตลาดแล้วเนี่ยมันเกินแน่นอน
ใช่ ถ้าสมมุติแบบไปออกจากหน้าโรงงานปุ๊บมีราคาทันทีเลยค่ะราคาเพิ่ม
อ๋อ
มูลค่าเพิ่ม
โอ้โห ถ้าอยากจะมาเป็นแบบพ่อค้าคนกลางหรือว่า ค้าขายโอ่งก็มาซื้อที่นี่ดีกว่า
<laughs> ได้เลยมาติดต่อที่โรงองค์เรืองศิลป์3ได้เลยค่ะ
อืมมีเป็นแสนแสนใบเลยนี่ดีกว่า
ใช่มีให้เยอะเลย
โอ้โหหลากหลายอืมขอบคุณครับ